มีคนเคยถามว่าบ้านในฝันของเราเป็นแบบไหน ตอนนั้นตอบไม่ได้เลยค่ะ เพราะคิดว่าบ้านก็คือที่พัก แต่พอมีลูกมีครอบครัว ฉันเริ่มมองบ้านต่างไป บ้านที่ดีไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ต้องรู้สึกได้ถึงความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านเรา วันที่เจอโครงการนะคะ ลัดดารมย์พุทธมณฑลสายสาม แค่ขับรถผ่านนะคะ ยังไม่ได้เห็นบ้าน แต่ก็รู้สึกได้เลยว่าที่นี่แหละ ที่เราตามหา ซึ่งที่นี่ตอบโจทย์กับครอบครัวของเราที่สุดแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ออกแบบได้สวยมากเลยนะคะ เรียบหรูดูทันสมัย สไตล์ Modern French โดยเฉพาะห้องนอน master bedroom ของที่นี่นะคะ ใหญ่มากๆ ฟังก์ชันครบครันพร้อมห้องน้ำชมสวนทำให้เรารู้สึกพักผ่อนได้เต็มที่เลยนะคะ ห้องนั่งเล่นมีพื้นที่กว้างและเชื่อมต่อกับห้อง green room ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติตลอดเวลานะคะ จุดที่ประทับใจที่สุดก็คงเป็นความสงบของที่นี่ค่ะ ที่นี่ร่มรื่นมาก มีสวน มีต้นไม้เยอะ คลับเฮาส์ที่มีเอกลักษณ์ สระว่ายน้ำใหญ่ มีฟิตเนส มีสนามหญ้าส่วนกลางขนาดใหญ่ ร่มรื่น หลังจากเลิกจากทำงานมา เราได้เดินผ่อนคลาย รีแลกซ์ แล้วก็มีความสดชื่นในทุกๆวัน เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงเลยค่ะ ระบบรปภเข้มมาก มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เข้าออกด้วยระบบสแกนป้ายทะเบียน ทำให้เราวางใจได้ว่าครอบครัวของเราได้อยู่ในที่ปลอดภัยจริงๆ ทั้งหมดนี้ที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกโครงการลัดดารมย์พุทธมณฑลสายสาม และส่วนการเดินทางก็สะดวกสบาย เดินทางได้สะดวกเพราะว่าติดกับถนนใหญ่และทางด่วน ซึ่งมันตอบโจทย์กับเราในการเดินทางไปทำงานค่ะ บ้านหลังนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนที่อยู่ แต่มันเปลี่ยนคุณภาพชีวิตเราทั้งครอบครัวค่ะ